ตอนนี้น้องต้นข้าวดังระเบิดไปเลยค่ะ ทั้งๆที่เธอยังไม่ได้มีผลงานเพลงเป็นของตัวเองเลย สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปกันด้วยนะคะ พอมาพูดถึงนะคะเกี่ยวกับเรื่องของน้องต้นข้าวแล้วมีความสุขจริงๆค่ะ เพราะว่าน้องต้นข้าวนะคะไม่ได้แบบว่าคนอุปทานหมู่หรือว่าอุปโลกความเก่งความดังความปัง แต่เธอมาด้วยความสามารถแล้วก็ดังจริงปังจริงๆ ดูเห็นไหมคะเนี่ยคือเวลาที่ถ้าใครรู้ว่าน้องต้นข้าวไปทำการแสดงที่ไหนนะก็จะมี FC นะคะมาให้กำลังใจแล้วก็มาฟังเพลงเพราะๆ คือมันไม่ใช่เป็นการอุปโลกหรือว่าอุปทานหมู่ว่าเอ้ยเนี่ยดังแบบว่าเนี่ยคือร้องเพราะ ทั้งที่ร้องไม่เพราะอะไรแบบเนี้ยแต่สำหรับน้องต้นข้าวเธอร้องเพราะจริงๆไงคะแล้วเพลงลูกทุ่งที่แบบว่ามีความเพราะมีความไพเราะน่าฟังฟังแล้วฟังซ้ำฟังไม่เบื่อณยุคปัจจุบันเนี่ยหายากดังนั้นนะคะนี่คือเพชรเม็ดงามพอมีขึ้นแล้วอ่ะคือคนพอได้ฟังอ่ะแล้วก็จะแบบติดใจมากๆเลยคนที่ยังไม่ได้ฟังก็จะไม่รู้จักน้องต้นข้าวหรืออาจจะแบบว่าทางสื่อโซเชียลแบบผ่านๆแต่เมื่อไหร่ที่แบบว่ากดเข้ามาฟังแล้วพวกคุณจะทึ่งในความสามารถของเด็กคนนี้เลย
ยามเมื่อแม่ แก่ ท้องอยากกินดินเนอ และส้ม มะพร้าวมะเฟืองลูกใหญ่ มาไฟลูกน้ำลูกกินแล้วก็ขาลำมาปรางหัวเพีย
คือหลายๆคนพอฟังแล้วถ้าเกิดว่าไม่รู้ว่าเธออายุแค่นี้เองก็จะแบบแบบนักร้องเสียงเพราะหลายๆคนเลยในวงการ ถ้าเกิดได้รู้ว่าเธออายุแบบว่า13หมาดๆเนี่ยความประทับใจความทึ่งมันก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกไงคือคนเก่งอะเยอะแยะค่ะแต่เก่งด้วยวัยขนาดนี้วัยแบบ โอ้โหพวกคุณยังไม่ถึง15ปีแล้วน้ำเสียงของเธอเป็นน้ำเสียงแบบลูกทุ่ง เก่าเลยลูกทุ่งสมัยก่อนเลยแล้วมีความหวานมีความไพเราะมีความแบบมีเสน่ห์อยู่ในนั้นน่ะซึ่งหายากมากคือหาเพชรในโคลนตมเนี่ย เหมือนจะหาง่ายมากกว่าการที่จะเจอคนที่มีศักยภาพสูงอย่างน้องต้นข้าว คือนะคะน้องอายุเพียงแค่นี้อาจจะเทียบกับรุ่นพี่ที่โด่งดังเป็นราชินีลูกทุ่งณปัจจุบันหรือคนที่คร่ำวอดอยู่ในวงการเพลงเนี่ยเทียบยังไม่ได้เพราะว่าน้องนะคะเพิ่งจะก้าวเข้ามาเองแต่การก้าวเข้ามาของน้องต้นข้าวไม่ได้แบบว่าก้าวเข้ามาแบบช้าๆค่ะแต่เป็นการวุบกระโดดแบบไปไกลมากเพราะว่าความสามารถของเธอจริงๆเลยไม่ได้แบบมีเป็นลูกคนรวยลูกคนมีตังลูกคนมี power ที่แบบว่า เก่งไม่เก่งไม่รู้อะแต่ฉันมี power ในการที่จะผลักดันให้ลูกของฉันมีชื่อเสียงในวงการน้องไม่ใช่ไงคะน้องมาจากแบบว่าคนฐานรากหญ้าเลยต่อสู้กันมากับย่าสองคนน่ะแล้วพวกคุณคิดดูว่า น้องมาถึงขนาดนี้น้องจะต้องฟันฝ่าอุปสรรคมาขนาดไหนน้องจะต้องต่อสู้น้องจะต้องแข่งขันกับใครอีกหลายๆคนซึ่งคนเหล่านั้นเขาก็เก่งไม่ได้น้อยไปกว่าน้องต้นข้าวเลย คนที่ชนะในท่ามกลางคนที่เก่งและก็มีความสามารถเป็นหนึ่งเดียวมาเนี่ยนั่นแสดงว่าเขาจะต้องมีอะไรที่แบบว่าเหนือคนอื่นมาค่ะ คือคนเก่งอยู่ในบนเวทีคนเก่งหมดเลย จะมี number one น่ะที่โดดเด่นมากที่สุดนั่นหมายความว่าเขามีอะไรมากกว่าอีกหลายๆคน ความมีเสน่ห์ในการร้องในการขับร้องของน้องต้นข้าวไม่เป็นสองรองใครเลย อย่าว่าแต่คนที่ รักน้องต้นข้าวหรือว่าเป็น FC เลยแม้แต่คณะกรรมการครูบาอาจารย์หรือคนที่แบบว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ในวงการหลายๆท่านเลยบางคนไม่ได้ไปอยู่ในวงการ เพลงเลยนะคะอยู่ในวงการสีกากีแต่เขาก็คือชอบฟังแบบเพลงลูกทุ่งไงยังมาหลงเสน่ห์แม่หนูน้อยคนนี้เลยเห็นไหมคะว่าไม่ธรรมดาความดังความปังของเธอไม่ได้หมายความว่ามาจากการที่ ใครก็ได้แบบว่าแบบ สงสารมันในเด็กคนเนี้ยมันชีวิตน่าสงสาร ช่วยกันผลักดันหน่อยไม่ใช่ค่ะน้องต้นข้าวมาจากความสามารถของเธอจริงๆ ความสามารถที่ไม่มีใครที่จะไปเลื่อยขาเก้าอี้เธอได้เพราะว่าเธอยืนโดดเด่นอยู่บนเวทีโดยที่ไม่ต้องแบบว่า พึ่งเชื้อสายจากวงตระกูลไม่ต้องพึ่งแบบว่าน้ำเงินของใครที่แบบไปจ่ายใต้โต๊ะบนโต๊ะหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เธอมาจากการที่ประกวดมาจากความพยายามมาจากการที่เธอฟันฝ่าทุกอย่างไม่เคยย่อท้อ ต่อสิ่งที่แบบเธอหวังไว้ว่าเธออยากจะร้องเพลงอยากจะมี FC เป็นของตัวเองแล้วตอนนี้นับถูกไหมลูกว่ากี่คนนี่แค่หน้าเวทีนะคะยังไม่นับแบบหน้าสื่อโซเชียลต่างๆและนับวันก็จะยิ่งมากขึ้นและก็มากขึ้นไปเรื่อยๆ เหมือนกับความสามารถของน้องต้นข้าวนั่นแหละค่ะ วันต่อวันน้องก็ยิ่งเก่งขึ้นความไพเราะของเพลงของเสียงก็ยิ่งมากขึ้นเพราะว่าเธอได้ฝึกฝนเวทีจริงๆทุกๆวันไงคะ คือจากที่น้องเคยเป็นสายประกวดแล้วร้องให้คณะกรรมการฟังถึงแม้ว่าน้องจะมีเวทีจริงก็คืออย่างการไปร้องเปิดหมวกตามตลาดนัดแต่นั่นคือการร้องที่คนผ่านไปผ่านมานั่นคือจุดเริ่มต้นของการที่น้องนะคะก้าวสู่เวทีจริงเวทีชีวิตแต่ณปัจจุบันนี่คือการยืนอยู่บนสังเวียนเสียงเพลงจริงๆขาดแต่เพลงของตัวเองค่ะ ขนาดว่าตอนนี้น้องไม่ได้มีเพลงผลงานเป็นของตัวเองดังขนาดนี้แล้วถ้าเมื่อไหร่ที่น้องมีผลงานเป็นของตัวเองแม่พวกคุณเรานะคะไม่บอกไม่ถูกเลยว่าความดังความปังของน้องจะมากขนาดไหนเพราะว่าน้องสามารถจะป่าวประกาศให้คนทั้งโลกได้รู้ร้องให้คนทั้งโลกได้ฟังกันในบทเพลงของน้องน้องจะสามารถร้องได้แบบดังกว่าเดิมเสียงดังกว่าเดิมเพราะว่าเพลงของฉันลิขสิทธิ์ไม่ต้องกลัวว่าจะไปโดนลิขสิทธิ์ใครแพงแค่ไหนเพราะว่าเพลงของตัวเองและ FC ก็พร้อมที่จะผลักดันหนูน้อยคนนี้เพราะว่านะคะในยุคปัจจุบันเนี่ยพวกคุณลองนับเลยว่ามีสักกี่คนที่เป็นแบบลูกทุ่งแท้ๆเลยที่แบบว่าไม่ไปเอาความเป็นสมัยใหม่เข้ามาปะปนน่ะ แม้แต่ท่าทางการยืนอยู่บนเวทีการร้องการ เคลื่อนไหวต่างๆหรือแม้กระทั่งการแซว FC การพูดจา มันเหมือนกับแบบว่าทุกคนเหมือนกับนักร้องในตำนานอ่ะที่เวลาเขาแซวกับ FC อ่ะพวกคุณนึกออกไหมถ้าใครไม่รู้นะคะหรือว่าเด็กยุคปัจจุบันแบบเอ้ยคนสมัยก่อนก็แซวแบบ FC บนเวทียังไงพวกคุณไปหาแบบว่าอะไรนะเทปเก่าๆอ่ะเอาแบบยกตัวอย่างของแม่ผึ้งอะไรอย่างเงี้ยพวกคุณน้องๆหนูๆอ่ะลองไปหาดูลูกว่าที่แม่ฟ้าบอกว่าน้องต้นข้าวเนี่ยเวลาคุยกับ FC แซว FC ด้านหน้ามีกลิ่นไอของความเป็นนักร้องลูกทุ่งในตำนานแบบสมัยก่อนยังไง นะคะใครรู้สึกแบบเดียวกับฟ้าเขียนคอมเมนต์บอกความในใจของพวกคุณมารัวๆเลยค่ะ